เรื่องของ Probiotic อะค่ะพูดง่ายๆก็คือจุลินทรีย์ที่มันดี Probiotic เขาเรียกว่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆนะคะ เป็นตัวจุลินทรีย์สุขภาพหรือพูดง่ายๆก็คือ จุลินทรีย์ที่ดี นะคะจุลินทรีย์พวกนี้เนี่ย มันจะต้องเป็น จุลินทรีย์ที่ดีที่มีปริมาณที่เหมาะสม และเกิดประโยชน์ต่อร่างกายเราถึงจะเรียกว่า Probiotic นะคะโดย Probiotic พวกนี้หรือจุลินทรีย์พวกนี้มันมีคุณสมบัติเฉพาะตัวของมันต้องมีความเฉพาะเจาะจงว่าเราจะเลือกใช้ตัวไหน แบบไหนจำนวนเท่าไหร่ถึงจะเสริมภูมิต้านทาน ให้คุณประโยชน์ต่อร่างกายให้มากที่สุดนะคะ ปกติจุลินทรีย์พวกนี้มันก็จะ ผ่านทางการกินเข้าไปนะคะมันถึงจะรู้ว่า มันได้ประโยชน์ยังไง ความเฉพาะเจาะจงของ Probiotic เนี่ยคือ ต้อง ต้องยอมรับก่อนนะคะ Probiotic เป็นเทรนด์ใหม่มากในช่วง สามถึงห้า ปีนี้มาแรงมาก ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการรักษา หรือในแง่ของเอ่อการส่งเสริมสุขภาพให้ภูมิต้านทานดีขึ้นนะคะโดยเราพบว่าจุลินทรีย์ที่ดีนะคะ เราจะดูจากอะไรได้บ้าง คนเราต้องมีชื่อชื่อนามสกุลเชื้อชาติสัญชาติอ่าเวลาเราไปดูเราจะซื้อผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามเราต้องดูก่อนว่ามันชื่ออะไรบ้างหนึ่งจุลินทรีย์มันจะมีเขาเรียกว่า genus species และสายพันธุ์
อื ม
นะคะไอ้พวกนี้คือชื่อนามสกุลของมันนะคะ เวลาเราเลือกจุลินทรีย์ในการรักษาเนี่ยหนึ่ง เราอ้างอิงข้อมูลทางการแพทย์ต้องมีงานวิจัยอย่างชัดเจนโดยเลือกจากอะไรหนึ่งสายพันธุ์ที่เฉพาะเจาะจงและเหมาะสมต่อโรคนั้นๆที่มีข้อมูลทางการแพทย์ชัดเจน เวลาเราไปอ่านเนี่ยเราต้องดูว่าที่เขาเราจะไปซื้อ Probiotic มาใช้เนี่ยมันเหมาะกับอาการที่เราเป็นไหมหรือโรคที่เราเป็นไหม นะคะ สอง ปริมาณต้องเหมาะสม ไม่มากหรือน้อยจนเกินไป นะคะโดยมีตามคำแนะนำของข้อมูลทางการแพทย์ที่ชัดเจน นะคะไม่งั้นเนี่ยประสิทธิภาพมันจะไม่ไม่ดีเท่าที่เราต้องการนะคะ อันดับที่สามมีความเฉพาะเจาะจงโรคบางโรค ต้องใช้เฉพาะ Probiotic ตัวนี้เท่านั้นโรคบางโรคใช้ได้หลายตัว ขึ้นอยู่กับงานวิจัยทางการแพทย์รับรอง แล้วก็ต้องอยู่ในอายุ ที่เหมาะ เช่นเพราะเรารู้แล้วจุลินทรีย์ในแต่ละช่วงอายุมันไม่เท่ากัน โรคนี้เกิดในคนอายุเท่านี้ควรจะใช้ตัวนี้โรคนี้เกิดในอายุเท่านี้ใช้ตัวนี้เช่น ในคนที่ท้องผูกหรือคนที่เด็กน้อยร้องโคลิกในเด็กกับผู้ใหญ่อาจจะใช้ไม่เท่ากันใช้คนละชนิดกันได้นะคะเพื่อผลในการรักษาที่เหมาะสม นะคะสุดท้ายเนี่ย ขนาดเราซื้อของนะซื้อเครื่องสำอางซื้ออะไรยังดูมีอย.ไหม Probiotic ก็เหมือนกันค่ะ ต้องซื้อใน หรือใช้นะคะใน Probiotic เนี่ยที่ได้มีข้อมูลทางการแพทย์ ได้รับรองจากโรงงานที่ถูกต้องผลิตไม่มีสารปนเปื้อน เพราะมันเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่จะช่วยเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลยเรื่องมาตรฐานจากโรงงานที่ไม่ดีบรรจุภัณฑ์ที่ไม่ดีมันอาจจะมีการปนเปื้อนและก่อให้เกิดผลเสียได้พูดง่ายๆมีสี่ข้อด้วยกันค่ะ หนึ่งเฉพาะเจาะจง สอง ขนาดจำนวนปริมาณที่เหมาะสมสามตามอายุสี่ได้มาตรฐานการผลิตและเหมาะกับโรคนั้นๆทั้งหมดทั้งมวลนั้นอ้างอิงจากข้อมูลการศึกษาทางการแพทย์ล้วนๆไม่ได้จินตนาการขึ้นมาเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนจะตัดสินใจซื้อเนี่ยเพราะว่าจริงๆหมอต้องบอกก่อนว่าในท้องตลาดตอนนี้เนี่ยมี Probiotic เยอะมาก มีแพงมากเป็นหมื่นก็มีถูกมากก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคิดให้ดีๆก่อนจะซื้ออย่าไปโดนเขาหลอกจ่ายเงินเป็นหมื่นๆเพื่อซื้อสิ่งที่ไม่เหมาะกับตัวเรามาเพราะฉะนั้นต้องเลือกให้เหมาะสม ถ้าไม่แน่ใจสามารถที่จะสอบถามทางเภสัชกรหรือคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญพวกนี้ได้นะคะมันมีข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะเพราะมันเป็นเทรนด์ใหม่ของโลกนะคะเราไม่อยากใช้ยาฆ่าเชื้อเราอยากออกกำลังกายใช้ชีวิตที่ดี Probiotic เป็นตัวโลกตัวเลือกหนึ่งในการส่งเสริมสุขภาพเราให้ดีโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้อง ไปกินยาบำรุง ไป หาหมอตลอดเวลาเป็นการดูแลเทรนด์การดูแลสุขภาพตัวเองที่ปลอดภัย นั่นเองนะคะ ช่วงนี้เราต้องยอมรับก่อนตั้งแต่โควิดมาค่ะเราก็จะรู้เรื่องทางวิทยาศาสตร์เยอะมากรู้ทั้งข้อมูลทางสถิติกราฟขึ้นกราฟลงรู้จักโควิด รู้จักวัคซีนที่เยอะขึ้นว่ามีหลายสายพันธุ์มีเชื้อเป็นเชื้อตายเยอะแยะ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อันนี้ไม่ต่างกันเป็นข้อมูลวิทยาศาสตร์ล้วนๆนะคะเราต้องรู้ก่อนว่าการเรียกชื่อ Probiotic เนี่ยมันมีการเรียกชื่อเหมือนกัน เราก็จะเรียกอยู่สามส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเรียกว่า genus ส่วนที่สองสปีชีส์ ส่วนที่สามสายพันธุ์ genus คืออะไร genus เนี่ยประมาณเชื้อชาติ เรารู้จัก genus อ่ะยกตัวอย่างยกตัวอย่าง Probiotic ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Lactobacillus reuteri ดี เอส เอ็ม หนึ่งเจ็ดเก้าสามแปด อุ้ยยาวจำยากอ่ะจำง่ายๆ Lactobacillus นี่อาจจะคุ้นชื่อ Lactobacillus คือ genus พูดง่ายๆคือ Lactobacillus คือเชื้อชาติไทย แต่ไม่รู้เป็นใครมีหกสิบล้านกว่าคน เป็นเชื้อชาติไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะรู้ก่อน Lactobacillus ดี เอ๊ะ ไหนหมอเขาบอกเราไง บอกว่าจะต้องเป็นสายพันธุ์ที่เหมาะสมเฉพาะเจาะจง รู้เชื้อชาติและอ่ะไปรู้นามสกุลเธอหน่อย นามสกุลเธออะไร รูเทอรี่ ไอ้ยารู้แล้วเป็นคนไทยนามสกุลรูเทอรี่ ประมาณแซ่คิมที่เกาหลี คิมอูบินอะไรอย่างนี้ ใช่ไหมคะ อันนี้รู้แล้วนามสกุล อ่ะ ต่อไปคราวนี้สายพันธุ์คือชื่อ อันนี้ระบุเลย อยู่นามสกุลนะ รูเทอรี่ ชื่อ ดี เอส เอ็ม หนึ่งเจ็ดเก้าสามแปด เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นรวมเป็นว่าชื่อ Lactobacillus reuteri
อืม
ดีเอส เอ็ม หนึ่งเจ็ดเก้าสามแปด เป็นเชื้อชาติไทย นามสกุล รูเทอรี่ ชื่อ ดี เอส เอ็ม หนึ่งเจ็ดเก้าสามแปด พอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเราก็ไปหาข้อมูลได้ว่า เอ๊ะ Probiotic ตัวนี้มันดีต่อสุขภาพเราจริงหรือเปล่านะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยคำว่าเฉพาะเจาะจงต้องลงลึกขนาดนี้ นี่แค่ชื่อนะ ชื่อว่าเฉพาะเจาะจง อย่างตัวเนี้ยคือเฉพาะเจาะจง คือชื่อตัวเนี้ย แล้วเราค่อยไปหาต่อว่า เอ๊ะ ไอตัวเนี้ย Probiotic ตัวเนี้ย มันช่วยทำให้ร่างกายเราดีอย่างไร มีคุณสมบัติอย่างไรนะคะ อันนี้คือเวลาเราอ่าน เพราะเวลาเราอ่านฉลากเนี่ย บางคนมันจะไม่ลงลึกอย่างนี้ มันจะเขียนที่ฉลากแค่ว่าแลคโตบาซิลัส
อืม
จุดๆๆ
อืม
เราก็จะงงๆ อ่ะ บอกแค่ประชาชนชาวไทย เอ๊ะ ชื่อนามสกุลอะไร พวกนี้บางทีเนี่ย เราก็เลยจะไม่รู้ในรายละเอียดว่าจริงๆที่เขามาบอกเราว่ามันดีเนี่ย เขาอ้างอิงจากตัวไหน
อืม
ใช่ไหมคะ เรารู้แค่บอกว่าเป็นชื่ออ่ะ
ครับ
อืม แค่นั้น เหมือนบอกวัคซีนโควิด
อืม
แต่ไม่บอกว่าเป็นสายพันธุ์ไหนอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราลงรายละเอียดเราต้องลงลึกขนาดนี้ถึงจะรู้ว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าค่ะ
อืม